เออ เมื่อวานเพ้อเจอเรื่องแปลกๆเว้ย คือปกติเพ้อจะนั่งทำงานดึกๆที่ห้องสมุดประจำ แล้วเมื่อวานตอนกำลังจะกลับ เพ้อไปเจอสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ มันเก่ามาก แบบปกขาดขาดๆเพ้อก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่อยากรู้ว่าใครลืมไว้เพื่อเอาไปคืนได้ พอเปิดดูหน้าแรก เท่านั้นแหละ ขนลุกซู่เลย มันเขียนว่า ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้จง แล้วก็จบแค่นั้น ไม่มีอะไรต่อ เพ้อก็แบบ เฮ้ย ใครวะ มาเขียนอะไรค้างๆไว้ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เพ้อก็เลยเปิดไปหน้าต่อไป ปรากฏว่าหน้าต่อไปมันว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยสักตัวอักษร แต่พอเพ้อพลิกไปอีกหน้า คราวนี้เจอรูปวาด เป็นรูปคนหน้าตาเหมือนเพ้อเป๊ะๆกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเดิมในห้องสมุด แต่ที่น่าขนลุกกว่าคือ ในรูปเพ้อไม่มีหัว ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เพ้อเล่าให้ฟังแล้วนะ คิดเอาเองละกัน ถ้าอยากฟังเรื่องเพ้อๆอีก กดติดตามไว้เลยนะ